ไป ไปไปไป วันนี้ ผม จะพา มาดู เกมใหม่ นะครับ คนดู รอคอย มานาน ตั้ง3 เดือนนั่นน่ะ <laughs> โอเค ครับคุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ คุณผู้ชมพร้อมยังครับ ติดลิขสิทธิ์แน่กู คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราก็5 5 แล้วนะ4ท่านผู้ชม4แล้วท่านผู้ชม มา 3 2 1ไป ไปท่านผู้ชมไป มา
Rated E for everyone.
ครับ โอ้ว้าวบรรยากาศแสนสดใสโอ้สวัสดีจ้าอุ้ยฟ้าร้องฟ้าร้องกลัวโอ้ยฟ้าผ่าเฮ้ยฟังเพลงจักหน่อยก็ได้ฟังเพลงจักหน่อยก่อนมีอะไรกันบ้างอ่ะ โอ้มวนหลายหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าลุงหวัดดีจ้าโอ้ย หลีกหน่อยไก่หลีกหน่อยหลีกหน่อยไก่หลบให้หมดหลบไป โอ้โหหนาวโอ้โหเพลงนี้เพราะดีเพลงนี้พอดีเฮ้ยไก่จะไปไหนวันนี้กูจะขึ้นต้มไก่หยุดเดี๋ยวโอ้โหเหี้ยไก่เปิดประตูได้อ๋อไม่ใช่ลมพายุอ๋อ ปิดเพลงดีกว่าโอ้ยฟ้าร้อง พ่อทำอะไรอ่ะ กูเป็นไก่กูเป็นไก่เย้ยไฟดับ อาจ๊ะ Farming Simulator 23วางจำหน่ายวันนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ไม่ใช่นี่หว่า โอเคฟาร์ม23ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน หน้าเกมฟาร์มนะท่านผู้ชมหน้า ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมคือ มัน เพิ่งออกนะครับมันแจ้งเตือนผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันเพิ่งออกนะเอียงคอดูแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เอียงคอดูแล้วกันนะครับผมเพิ่งออกนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นนะครับตอนนี้สังเกตได้ว่า 9:11 ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่นะนี่เวลาปลอมนะเพราะว่าผมฉายจอเข้ากับแอปมันก็เลย <laughs> มันฉายเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคสามารถเล่นได้ทั้ง iPhone ทั้ง iPad คือผมซื้อไว้แล้วแหละราคา249 บาทนะครับท่านผู้ชมครับหักไปจริงๆเลยจำลองสถานการณ์เวอร์ชั่น1.0.1 นะครับผมก็ เรียกได้ว่า ผมโหลดมาคนแรกๆเลยนะครับผมใช้ได้กับ iPhone เครื่องนี้ วันนี้วันที่ มันไม่บอกอะดิวันนี้วันที่วันอังคารที่มันไม่ใช่วันอังคารที่9 มกราคมอันนี้มันผิดอันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เอาโอเคเดี๋ยวผมกดเข้าเกมไปเลยแล้วกันนะโอเคไปชุบตัด มาโผล่หน้านี้นะครับผม คือมันอาจจะมีขอบจอเขาเรียกว่าอะไร ขอบจอด้านบนด้านล่างนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ คือฉากของเรานี่คือ จะมีหิมะนะครับผมเหมือนในเกมฟาร์ม23เลย อันดับแรก ผมหาเพลงก่อนเลย อ๋อ แล้ว setting ตรงไหนอะ setting อะ อ๋อนี่ไงอังกฤษอันนี้คือภาษา นี่คือ setting นะครับผม เย็ด ยังไงต่อวะเนี่ย แค่เนี้ยเอาแล้วมึงให้กูตั้งค่าตรงไหนเนี่ย ไม่มีหรออ๋อหรือไปตั้งในเกมโอเค เดี๋ยวเราสร้างด่านไปเลยแล้วกันเนาะ เขาบอกว่ามี2 map นะครับผมโอ้ว้าวนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับทุกคนครับ มี2 map เดี๋ยวผมเลือกเป็นเอา map แรกแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเล่นเราก็ต้องเล่น map แรกอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยว confirm ไปเลยวู้นาโหลดแม่งยังกับเกมฟาร์มเลย เหมือนกันกับฟาร์ม22เลยเนาะ เหมือนกันเลยอ่ะโอ้โหดูดิ เอ้ยแม่งเหมือนกันจัดเลยว่ะเนาะเดี๋ยวรอโหลดนะครับผม95แล้ว ไหนดูหน้าเข้าเกมว้าว บรรยากาศวันแรกกดเจ็ดไปเลยยูโอเค เฮ้ยโอ้ยเขาสอนว่ะ time โอเคเวลาโอเค อันนี้เงิน อันนี้งง อันนี้ map อันนี้ร้านค้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเมนู อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอาคนดูเห็นอยู่เนาะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น tab bar อันนี้ก็เป็นจอยสติ๊กนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยวใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นจัมกระโดดโอเค เย็ดเอ้ย lag หรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ย lag อยู่นะโอ้ยคุณผู้ชมดูภาพดิ สามารถโยกจอยสติ๊กก็ได้นะอันนี้คือด้านข้างนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อกดไม่ได้ เดี๋ยวผมดูกันตั้งค่าให้โอ้โหยังดูอะไรไม่ได้เลยต้องเดินไปก่อน เดินไปก่อนนะผู้ชมอ๋อสามารถกดวิ่งตรงนี้ได้ อ๋อนี่กระโดดวิ่งไม่ได้นะกระโดดได้อย่างเดียว โอ้โหเอ้ยคุณผู้ชมดูภาพกราฟิกดิ โอเค โอ้โหแม่งเหมือนฟาร์ม22เลย นี่คือบรรยากาศครั้งแรกนะครับผมโอ้โหแม่งสุดยอดว่ะเอาขออนุญาตแคปภาพนะครับผม <laughs> ขออนุญาตแคปภาพนะครับผม อ๋อเขาบอกให้เดินมานี่โอเคแล้วยังไงต่อลูกพี่ อุ้ยอ๋อมีขึ้นประตูรถด้วย อ๋อสามารถปัดได้ซูมอ๋อทางนิ้วออกทางนิ้วเข้าโอเค ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก basic basic ปึ๊บยังไงต่อ อ๋อนี่ไงอ๋อกด double สองครั้งก็คือ จะเป็นการอ๋อนี่คือจะเป็นการสอนนะอันนี้อ๋ออันนี้คือการวางก็เหมือนฟาร์ม22อ่ะ นะครับผมเฮ้ยเหมือนฟาร์ม19อ่ะเอ้ยฟาร์ม20เฮ้ยแม่งสมจริงจัดเลย ดูคันไถของมันดิแม่งสมจริงจัดเลยดูดิ อู้ลากสุดไปได้แค่15นะครับโอ้โห โอ้ดูดินแม่งดำปีเลยนะผู้ชม โอ้จอห์นเดียด้วยนะครับผม โอ้โหแม่งสมเอาเฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย <laughs> ไม่ผมจะถ่ายภาพ อ่ะแล้วยังไงต่อ อันนี้อันดับแรกเลยคือเราต้องมาไอ้นี่ใช่ไหม มันตั้งค่าอะไร setting ยังไม่ได้เลยท่านผู้ชม setting ยังไม่ได้เดี๋ยวดู map ดิ ดู map ก็ยังไม่ได้ เอาขึ้นมา อันนี้รูปคนอ๋อรูปคนก็คือจ้าง คืออะไรอ่ะแล้วมันให้อะไรต่อ ตอนนี้น้ำมันเรามี100นะครับผม อันนี้คือเฮลอ๋อนี่คือการ ดูว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะโอ้โห สุดยอดเลยว่ะ เหมือนฟาร์ม22เลยเหมือนเขา port ลงมา แล้วภาพกราฟิกนี่ก็สวยนะ อันนี้เป็นการไถนะครับเอาเรา double โอ้โหดูภายในดิ แม่งอย่างสวย สวยกว่าฟาร์ม19เอ้ยฟาร์ม20เยอะเลย แต่ก็กราฟิกก็ ระดับมือถืออะเนาะท่านผู้ชม ระดับมันก็ระดับมือถือแต่ก็เล่นได้ดีนะ แล้วก็วางลงนะครับผมนี่ ดีภายในนะครับผมแต่ว่าไอตัวหน้าจอมันอาจจะรกๆนิดนึงเนาะ โอเคเราก็ไถไปนะครับผม ก็เหมือนเดิมก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โหดีว่ะเฮ้ยดีว่ะ เฮ้ยดีว่ะอันนี้ดีอันนี้ดีจริงนะครับผมอันนี้ดีจริงนะ โอ้โหดูการไถของเขาดิท่านผู้ชม เฮ้ย แป๊บเริ่มคล่องครับเริ่มคล่องเดี๋ยวถอดสายใส่ใหม่ก่อนดีจริงท่านผู้ชมดีจริงเขาเอ้ยเขาให้ไถให้เสร็จเลยเหรอ หรือว่าให้เปลี่ยนรถเอ้า เขาให้ไถให้เสร็จเลยเหรอ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย เขาให้ไถให้เสร็จเลยเหรอหรืออะไรยังไงเนี่ย โอ้นี่คืออ๋อนี่น่าจะเป็นหน้าการแบบว่าการช่วยนะครับผม เขาให้ทำอะไรนะเมื่อกี้นะ มึงให้กูไถให้เสร็จเลยมึงจะบ้าหรือไงแม่งใหญ่ขนาดนี้ ข้ามอันนี้ไปได้ไหม ข้ามการสอนไปได้ไหม <laughs> ก็ว่ากันไป ใช้ AI ได้หรือเปล่าวะ เอาละอันนี้เล่นบนมือถือนะท่านผู้ชม ผมเล่นบน iOS นะครับผม Apple A12 นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะลื่นหรือเปล่าแต่ก็ ลื่นอยู่นะอาจจะมีจอดำนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าจอมันยาวเนาะ คืออันนี้ไถเองเลยเนี่ยไถเองเลยผมไถเองเลย มีแต่ปะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวขับจอดเดียวเสียงรถแม่งเล้าใจชิบหายเลย ผมว่าอนาคตน่าจะลงมอดได้นะครับผม น่าจะลงได้แหละเนาะเพราะว่า ฟาร์ม10 20ยังลงได้เลย เขาให้ไปขับคันอื่นใช่ปะเนี่ย มันลงไม่ได้ดิมันลงไม่ได้เนี่ย มันลงไม่ได้ท่านผู้ชม แล้วเปลี่ยนรถก็ยังเปลี่ยนไม่ได้เลยเนี่ยเขาให้ทำอะไรเนี่ยกดอะไรกดไม่ได้เลยกดได้แค่เมนูตั้งค่าอ๋อซิงเกิลคัน save setting ยังเซตไม่ได้เลยเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราไปออกไป อีกแบบหนึ่งดูไหมท่านผู้ชม เราเล่นสองแบบโอ้โหหน้าเดียวกันเลยบัดโถ โอ้โหดูเนาะ เราไปดูอีกแบบหนึ่งดูดิ ว่ามันจะเป็นยังไงวะ <laughs> อยากรู้เล่นทีเดียวสองแบบเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ20 60 65โอ้เร็วจังวะไม่มีมอดเนี่ยเร็วจัง เร็วจริงๆมาแล้ว ทำไมมันโล่งเฮ้ยมีติ๊กถูกด้วยอ๋อติ๊กถูกก็คือนอนนะครับผม มันมีจอยสติ๊กด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปิด หน้าจอให้ดูนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเวลาเล่น เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม โอ้นี่อันนี้ setting ได้แล้วอุ้ย 60x อันนี้เป็นอ๋อนี่เป็นเวลานะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ on กู on ให้หมดละ on ให้หมดอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้100อันไหนวะแล้วอันนี้เป็นกราฟิกนะครับในส่วนของกราฟิกนะท่านผู้ชม อันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้ในส่วนของ setting เนาะไม่ผมอยากจะ setting กราฟิกอะ เอา อันไหนวะเดี๋ยวพาเลี้ยงวัวเดี๋ยวพาเลี้ยงวัวท่านผู้ชม เดี๋ยวพาเลี้ยงวัวครับผมโอ้ยมีไก่ด้วย มีไก่ด้วยมีไก่ด้วยอ๋ออันนี้รถนะครับผม เฮ้ยเร็วว่ะเฮ้ย โอ้โหเสียงแม่งโอ้โหมีสภาพอากาศด้วย อ๋อนี่แบบเปลี่ยนหน้าเฮ้ยไม่มีแบบตั้งค่ากราฟิกเหรอวะ มันไปตั้งตรงไหนอ่ะ อันนี้เป็น reset นะครับ มันไปตั้งตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเล่นก่อน นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม อ๋อไม่มีวิ่งนะมีแค่กระโดดนะครับผมเดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวดูดิลองไปเกี่ยวข้าวดูดิ สวัสดีครับโอ้โหเดี๋ยวพาดูเดินดูรถเกี่ยวก่อนโอ้สวัสดีครับโอ้เดี๋ยวก็รถเกี่ยวนะครับผม กูพูดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยดูร้านค้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ๋อก็มีอันนี้มี เงินนะครับผมไว้สำหรับเติม29 บาทก็จะได้ 200,000 เลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนี้เป็นรถไถนะทุกคนก็จะมี สามารถเอาเฮ้ยไม่ใช่ผมยังไม่ซื้อลูกพี่ อันนี้ก็จะเป็นรถไถนะครับผม โอ้เฮ้ยหัวลากแม่งซื้อเอาอะไรวะโกงชิบหายเลย โอ้ใช้เงินจริงซื้ออ่ะมีแบบนี้เลยเหรออันนี้เป็นหัวลากนะครับผมใช้เงินจริงซื้อหัวลากมีแค่เนี้ย รถมีน้อยมากเลยอ่ะ รถมีน้อยมากทุกคนรถมีน้อยมากจริงๆ อันนี้เป็นรถไถอ๋อสามารถเลื่อนดูได้ รถมีรถไถใหญ่รถไถเล็กอันนี้จอห์นเดียเท่าไหร่วะ โอ้ย160,000อันนี้รถไถใหญ่นะครับทุกคน เลื่อนดูได้อุ้ยมีเติมเงินซื้อด้วยนะฟาร์ม19ไม่มีอย่างนี้นะ ไอ้มา ถามว่า79แพงไหมไม่แพงนะท่านผู้ชมแสดงว่าผมว่าอนาคตมี DLC ออกมาแน่นอนเลย แหม พี่ก็ โอ้โหอันนี้เป็นรถ เขาเรียกว่าเป็นรถโอ้มีอุปกรณ์ปลูกอันนี้ด้วยเฮ้ยซื้อฟรีนะแต่ว่าราคา300,000นะทุกคน เฮ้ยมีรถตัดไม้ด้วยโอ้ รถตัดไม้ด้วยคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ย คุณผู้ชมไม่เห็นราคาว่ะอ่ะเนี่ยมีรถตัดไม้ด้วย โคตรดีมีกระบะด้วยท่านผู้ชมมีเมอร์เซเดสเบนซ์ไหมเนี่ยมีที่ลาก เฮ้ยมี JCB อันนี้ด้วย <laughs> JCB มึงยังเสียเงินเหรอโอ้โหแย่จัด แต่ก็ดีนะมันใช้ทางลัดได้นะครับผม สนับสนุนเข้าไป อันนี้ก็เป็นหัวเกี่ยวนะครับทุกคน คนดูเห็นไอ้นี่ไว้เฮ้ย โอ้โหมีอะไรอีกวะ เฮ้ยหางเฮ้ยมีโรเบตไหมมีโรเบตไหม ไม่มีโรเบตเลยเหรอ โอ้โหไม่มีโรเบตเลยมีไอ้ที่ลากวัวนะท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดนะ ถามว่าดีไหมดีนะท่านผู้ชมผมว่าดีเลยนะ แล้วก็โอ้มีถังน้ำมันมันหลักๆเลยมันเหมือนฟาร์ม22อ่ะท่านผู้ชม โอ้โหอันนี้มึงอยากเติมซื้อเนาะไอ้บ้า29 บาทนะครับผม โอ้เขาอันนี้เขาไม่ได้จัดโหมดนะเขาแบบว่า อันนี้รูปงงอ๋อไม่มีอะไรอันนี้ map ไหนดู map ดิ โอ้แปลงหนึ่งราคาเท่าไหร่วะเนี่ยคุณดูเห็นไหมเนี่ยนี่ไง400,000เนี่ยเห็นไหม300,000อันนี้300,000เนี่ยอ๋อ ก็จะมีแปลงเล็กๆ100,000 แต่หลักๆเขาจะเอามาให้เรา สามารถ warp ได้ปะ warp ไม่ได้มี AI ในการขับปะเนี่ยอ๋อนี่ warp ได้ อ๋อ warp ได้อันนี้ก็จะเป็นการปลูกข้าวเนาะ อ๋อเป็นรูปข้าวแบบสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม สามารถจิ้มเปลี่ยนได้เลยนะครับ เฮ้ยดีว่ะ อันนี้ดีครับอันนี้ดีระบบนี้ดีและเป็นสีสวยงามมาก เวลาลงก็กดตัวรูปประตูโอ้ดีว่ะเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ดีนะอันนี้ดีจริงนะแล้วก็จะมีระบบอะไรอีกระบบ อันนี้ setting นะครับผม คือผมยังไม่เห็นตั้งค่ากราฟิกเลยอะตอนนี้คือระบบ real time ก็คือถ้าเราอยากให้ข้าวมันสุกเร็วๆเก็บเกี่ยวเร็วๆเราก็เร่งเวลาได้นะครับผมแต่ว่าผมเอาสัก คูณ 10แล้วกันเนาะ เอ๊ผมยังไม่เห็นตั้งค่ากราฟิกเลยแบบว่าปรับความละเอียดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปปรับข้างนอกอาจารย์ เดี๋ยวรีวิวรถเกี่ยวข้าวนะครับผมอันนี้ โอ้โหอุ้ยเราเดินมันอ๋อไม่ใช่แล้วอ่ะ ดูข้าวแม่งสมจริงจังวะ เฮ้ยเอาเรื่องนะ ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมนะไม่ธรรมดานะเดี๋ยวลองขึ้นรถเกี่ยวดูดิ นี่ครับต้องกดตัวขึ้นนะ โอ้สตาร์ทให้เลยว่ะอันนี้ภายในนะครับผมมาดูกันว่าการเกี่ยวข้าวจะนุ่มนวลเหมือนฟาร์ม22หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรากดเกี่ยวเลย ก็กดรูปตัว ครีมเนี่ยท่านผู้ชม อุ้ยเสียงไพเราะนะ ดันเดินหน้าไปดิโอ้การเกี่ยวแม่งสมจริงจังเลย เหมือนในฟาร์ม เหมือนในฟาร์ม22เลยอะ ในการหาเงินในเกมนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะทุกคน หาเงินก็ถามว่ายากไหมผมว่ายากนะหาเงินในเกมนี้นะ มันยากกว่าในคอมนะ ในคอมมันปั๊มเอาครับผม ปั๊มเอาง่ายๆครับผม <laughs> เอาไปนอกหน่อยโอ้โหดูมันลงดิ โอ้ อะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากเอ้ยเลย โอ้เสียงตึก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 แบบ สมจริงมากอะ แม่ถ้ามีแต่จะดีมากเลย เดินเดินเดินเอาไปอ้อมนู่นก็ได้ไป เฮ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบของมีค่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา ของมีค่าของมันมีค่าไม่เอาไม่เอา โอเคลงแล้วครับผม เอ้ยอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้โปรแกรมหมดเวลานะครับผมโทษทีโทษที นะครับผม มันหมดเวลา <laughs> ทุกผู้ชม หมดเวลานะครับไม่ว่าฉายหน้าจอมันต้องใช้เวลานะครับถ้ามันหมดมันก็จะตัดเนาะ โอเคโอ้โหถือว่าสุดยอดนะเดี๋ยวเกมนี้จะลงให้วันที่23ตอนเช้านะครับผม สุดสวยสุดสวย สุดจัดโอ้โห ถือว่าระบบค่อนข้างที่จะดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมนี้ให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเล่นเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีระบบอะไรด้วยวะ นี่เป็นไง โอ้โห เราสามารถยกแบบว่าไม่ต้องไอ้นี่ได้ไหม โอ้ดีว่ะเฮ้ยอันนี้ดี เดี๋ยวลองไปขับรถไถคันนั้นดูดิ คือเกมเขาเรียกว่าเกม ฟาร์ม20ออกมาแรกๆผมเล่นนะ ออกมาแรกๆผมเล่นแบบนี้แหละแต่ว่าแรกๆอ่ะมันจะ โอ้คันนี้เป็นรถไถเป็นรถลากข้าว ออกมาแรกๆนี่ เขาเรียกว่าเดินแบบนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชมเดินไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีระบบอะไรวะ อ๋อ คืออะไรอ่ะระบบสัตว์เลี้ยงเหรออ๋อ ระบบ mark สัตว์เลี้ยงอ๋อก็เป็น mark ปกตินั่นแหละ อันนี้ในที่เติมน้ำมันนะครับผมไม่รู้เสียเงินหรือเปล่านะ อันนี้ที่เลี้ยงไก่ว้าวสวัสดีครับน้องไก่ สวัสดีครับไก่ ไหนดูดิติ๊กถูกครับอ๋อมีป๊อกป๊อกด้วย ผมยังไม่มีเงินซื้อข้าวให้พี่เลยอ่ะเดี๋ยวเอาข้าวมาเลี้ยงไก่ดีไหม เอาข้าวมาเลี้ยงไก่ดีไหมท่านผู้ชม เงินทุกบาทในเกมนี้แม่งมีค่าชิบหายเลยนะ เอาเข้าไปไม่ได้เหรอวะ สวัสดีครับพี่ไก่ โอ้โหดูกราฟิกดิท่านผู้ชมแดดไม่ค่อยมีนะครับผมแต่ก็มีแดดอยู่นะแต่ว่า ผมยังหาที่ปรับตั้งค่าไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยววิดีโอหน้าอาจจะปรับอะไรได้เยอะกว่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีแล้วกันเนาะท่านผู้ชม อันนี้หรือเปล่าวะไม่ใช่ ครับ อันนี้ music sound อันนี้ sound นะอันนี้ sound ไหนมันยังไม่มีกราฟิกเลย อ่ะอันนี้ medium อะไรวะเนี่ย high very high ใช่หรือเปล่าวะนะเฮ้ยเอานี่ไง อ๋อต่างกันเหรอวะมันต่างกันตรงไหนวะ ผมว่าเท่าเดิมเว้ยแต่แม่งเกมกระตุกกว่าเดิม โอเคครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับวิดีโอหน้าอาจจะ แต่ว่ามันเล่นยากกว่าในคอมนะเอาตรงๆนะเล่นยากกว่าคอมมากเลยนะครับผม เฮ้ยมีเสียงไก่ขันด้วยเสียงไก่ขันแล้วตอนตี 4อ่าฮะ คือช่วงแรกๆเราก็จะวนเวียนอยู่กับเนี่ยแปลงไถเนี่ยดูคิดคนดูคิดว่าจะไถกี่ชั่วโมงอ่ะ นอกจากจ้างคนงานนะครับผมเราต้องจ้างคนงานนะเราถึงจะรอดนะครับผมใน สมรภูมิแห่งนี้นะครับผมถ้าเราไม่จ้างเราก็ตายแน่ๆเลยครับผม ตายครับยังไงก็ตายครับถ้าไม่จ้างนะ เล่นจนเปื่อยอ่ะเดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาท่านผู้ชมมา ทัวร์ map ทั้ง2 map เลยนะครับผม จะพาทัวร์แมปเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีนะนี่มีแคปส่งท้ายด้วยไปแล้วนะครับผม